Rainbow Cute Channel
สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้เนี่ยเราก็มีอัปเดตใหม่อีกแล้วนะคะ ทุกคนก็คือแพ็คใหม่เข้ามาเนาะส่วนแพ็คใหม่ที่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นแพ็คนี้เลยค่ะทุกคนจะเป็นอพาร์ตเมนต์สวนบนชั้นดาดฟ้า เฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 87 ชิ้นเลยก็คือเยอะมากๆวอลเปเปอร์แล้วก็สีพื้นนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 8 อัน โอเคก็ไม่รอช้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันดีกว่าเนาะว่าหน้าตาของน้องเนี่ยจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราเอาบ้านลงกันก่อนดีกว่านะคะ โอเคลงเลยชึบชึบก็คือตื่นเต้นมากๆเลยนะทุกคนคือพี่เห็นแบบว่า ต่างประเทศเขาแบบแพ็คนี้เข้ามานานแล้วนะคะ ก็คือตั้งตารอคอยนานมากเมื่อไหร่จะเข้าไทยวันนี้นะคะ ก็เข้าไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่ภายในบ้านกันแล้วนะ ซึ่งโซนแรกก็จะเป็นโซนตรงระเบียงเลยนะคะ โซนนอกบ้าน อันนี้ก็แบบเอามาทำปลูกผักสวนครัวหรือว่ามานั่งปิกนิกตรงนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นห้องกระจกแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นเหมือนเรือนกระจกนะคะ ตรงนี้เนี่ยพี่ว่าทำเป็นแบบว่าปลูกต้นไม้ในเรือนกระจกอะทุกคน อู้ ในนี้มีของด้วยดูสิอู้อันนี้ก็จะเป็นวิธีนะคะ เขาบอกว่าน่าจะเป็นตอนกลางคืนแล้วเรามาลดน้ำต้นนี้นะ มันก็น่าจะโตขึ้น เดี๋ยวเราค่อยมาลองกันนะทุกคนเอาไว้นี่ก่อน นี่ก็จะเป็นหน้าตาเรือนกระจกเลยนะ เข้ามาอีกนิดนึงก็จะเจอห้องนี้เลยค่ะ ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ ซึ่งจะมีหน้าต่างด้วย1บานโอ้ก็คือใหญ่มาก ถัดมานะคะก็จะเจอกับห้องน้อยๆตรงนี้อีก1ห้อง เราก็สามารถเปิดปิดประตูตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนห้องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นห้องแบบนี้เลยนะ ก็จะมีกระจกแบบนี้เหมือนกันนะคะ จะเป็นเรือนกระจกเหมือนกัน ห้องนี้ก็คือแสงเข้าดีมากๆเลย มาดูกันต่อที่เฟอร์นิเจอร์นะคะทุกคน เฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นเตียงนอนแบบนี้เลย คือข้างล่างฐานของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบว่าฐานไม้นะ ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นที่นอน พรมเช็ดเท้า โอ้โห พรมของเขาก็คือเข้าเซตกับเตียงนอนเวอร์ สำหรับโซนโต๊ะข้างเตียงของเขานะคะ ชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นอันนี้เลยนะ จะเป็นเหมือนเสา แล้วก็เราสามารถวางของได้ทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันเลยนะเนี่ย ชิ้นที่2ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ เขาเหมือนแบบเอาลิ้นชักเก่ามา DIY อ่ะทุกคนคือเก๋มาก ชิ้นที่3นะคะก็จะเป็นตู้แบบนี้เลย ตู้สี่เหลี่ยม ชิ้นที่4นะคะก็จะเป็นโต๊ะกลมๆแบบนี้ แพ็คนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเหมือนเป็นของ DIY ซะมากกว่านะทุกคน ชิ้นที่5ก็จะเป็นกองหนังสือ มาดูกันต่อที่กรอบรูปนะคะ เขาก็ให้มา2ชิ้นด้วยกันเลยนะ ชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นกรอบรูปดอกไม้ ชิ้นที่2ก็จะเป็นโปสเตอร์แบบนี้เลยนะ ชั้นติดผนังนะคะ ชั้นแรกก็จะเป็นชั้นไม้อันเล็ก ชั้นที่2ก็จะเป็นชั้นไม้อันใหญ่แบบนี้ สำหรับผ้าม่านเนี่ยเขาก็จะให้เป็นผ้าม่านแบบนี้เลยค่ะทุกคน จะเป็นผ้าม่านแบบเหมือนเถาวัลย์นะ สำหรับตู้เก็บของเนี่ยเขาก็ให้มา3อันด้วยกันนะคะทุกคน อันแรกก็จะเป็นตู้โชว์ของแบบนี้นะ มีประตูเปิดปิดได้ อันที่2ก็จะเป็นราวห้อยเสื้อผ้านะคะ สีดำ อันที่3เนี่ยก็จะเป็นชั้นไม้วางของ แล้วก็จะมีเถาวัลย์เลื้อยด้วย โอเคค่ะทุกคนสำหรับโหมดห้องนอนเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ที่เขาให้มาก็จะมีประมาณนี้เลยนะ มาดูกันต่อที่โหมดห้องน้ำนะคะโอ้ทุกคนดูสิฝักบัวของเขาก็คือแบบ DIY เวอร์จะเป็นฝักบัวที่แบบข้างล่างฐานนะคะ ก็จะเป็นไม้เนาะ ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นถังน้ำค่ะทุกคนคือเก๋เกิน ส่วนรอยติดผนังนะคะ รอยแรกเนี่ยก็จะเป็นรอยแบบผุพังแบบนี้เลยนะ รอยที่2นะคะ ก็จะเป็นรอยผุพังแต่ว่าจะมีไม้เลื้อย มาดูกันต่อที่โซนห้องครัวนะคะ โต๊ะชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะไม้ใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับเก้าอี้ไม้ที่เข้าเซตกันนะคะ อันนี้ก็คือเหมือนกับเตียงนอนเลยนะทุกคน อู้เคาน์เตอร์ทำอาหารเขาน่ารักปุกปิกมากดูสิ นึกถึง feel แบบชนบทเลยนะเนี่ย มีที่ใส่ของแล้วก็มีม่านปิดแบบนี้ด้วยนะ อู้ ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นตู้แช่เย็นด้วยนะคะ ข้างบนเราก็สามารถเก็บของได้ แล้วก็มีเตาแก๊สปิกนิกกับกาน้ำร้อน ของใช้ในครัวเรือนนะคะ ของชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นรังผึ้งค่ะทุกคน เราน่าจะกดน้ำผึ้งได้นะเนี่ย ไหนลองดูซิ กดได้ไหมอ่ะ อู้ มันไม่ใช่ให้กดใส่แก้ว คือกดมามันก็จะเป็นน้ำผึ้งแบบนี้เลยนะ มาในโหล ต่อปุยนะคะ นี่ก็จะเป็นสูตรทำอาหาร ว้าว อันแรกเนี่ยก็จะเป็นเค้กเลมอน อู้ ทุกคนดูสิ น่าอีทมาก อันที่สองเนี่ยจะเป็นเหมือนเมนูสำหรับน้ำผึ้ง อู้ อันที่3น้องมัน อันที่3นะคะก็จะเป็นมันกับอะโวคาโด ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยน่าจะเป็นขนมปังกับอะโวคาโดนะทุกคนคือน่ากินมาก แล้วก็จะมีแก้วน้ำให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยนะ มีจาน มีถ้วย1ใบนะคะ แล้วก็กาน้ำร้อน เขาเรียกกาน้ำร้อนหรือเปล่า กาน้ำร้อนหรือกาน้ำชานี่แหละทุกคน นี่มาดูกันต่อที่โหมดของกินนะคะ ของกินชิ้นแรกเนี่ยก็จะเป็นขนมปังแบบนี้เลยนะ มาพร้อมกับตะกร้า อันที่2ก็น่าจะเป็นแยมนะทุกคน แต่พี่ไม่แน่ใจว่ามันคือแยมอะไรนะ อันที่3เนี่ยก็จะเป็นต้นไม้แบบนี้เลย มีพวกต้นหอมผักชงผักชีต่างๆ ชิ้นสุดท้ายของห้องครัวนะคะ ก็จะเป็นขวดน้ำอันนี้จะเป็นขวดน้ำเลมอนอันนี้นะก็จะเป็นโดยรวมของเฟอร์นิเจอร์ในห้องครัวเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูโซนต่อไป มาดูกันต่อที่โหมดห้องนั่งเล่นนะคะ ของชิ้นแรกก็จะเป็นโซฟาปิกนิกแบบนี้น่ารักมาก เขาแบบเหมือนเอาฟูกที่นอนนะคะ มาทำเป็นโซฟาแล้วก็มีหมอนพิง อันนี้ก็จะเป็นที่ติดผนังนะคะ จะเป็นรูปดอกไม้ แล้วก็จะมีที่ห้อยผนังด้วยนะ เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร มูลี่เหรอทุกคนเนี่ยทีวีของเขานะคะ ก็จะเป็นทีวีจอตู้แบบนี้เลย แบบว่าสไตล์วินเทจเวอร์ แล้วก็จะมีชั้นไม้ห้อยๆแบบนี้ กับน้องโมบายอีกหนึ่งอันนะ มาดูกันที่ของจุกจิกกันต่อดีกว่านะคะ ของชิ้นแรกเนี่ยจะเป็นน้องกบอันนี้เลย โอ้ มันก็จะเป็นแบบว่าอโลมานะคะ ของชิ้นที่2น่าจะเป็นกระปุกใส่ของนะคะทุกคน ของชิ้นที่3เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ จะเป็นเหมือนที่ตำอ่ะ อุ๊ย อันนี้น่ารัก จะเป็นที่โชว์ของนะคะ มีน้องกบแล้วก็น้องกระต่ายกำลังเกาะอยู่ด้วย กล่องใส่ของนะคะ เขาก็ให้กล่องใส่ของนะคะ เขาก็ให้ตะกร้ามาชิ้นหนึ่งนะ จะเป็นตะกร้าสานอันนี้เลย มาดูกันต่อที่โหมดต้นไม้นะคะ ซึ่งแพ็คนี้เนี่ยแน่นอนเลยว่าโหมดต้นไม้ของเขาก็จะให้มาเยอะมากๆ ต้นไม้อันแรกนะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ห้อยๆแบบนี้เลยนะ จะมีดอกสีส้ม ต้นไม้ชิ้นที่2ก็จะเป็นห้อยๆเหมือนกันแบบนี้ ต้นไม้ชิ้นที่3นะคะ ก็จะเป็นกระถางแบบนี้เลยชิ้นที่4 คือพี่ก็ไม่รู้เรื่องราวต้นไม้นะทุกคนว่าต้นอะไรมันชื่ออะไรบ้าง ชิ้นที่5 ว้าว ชิ้นที่5เป็นต้นอะโวคาโด ชิ้นที่6 อู้ ชิ้นที่6เป็นต้นเลมอนนะคะ ชิ้นที่7เนี่ยเป็นต้นหัวหอมเหรอทุกคนดูสิ ที่8ก็จะเป็นต้นนี้เลย น่ารักมาก ชิ้นที่9นะคะ ชิ้นที่ 10 แบบนี้ ชิ้นที่ 11 ชิ้นที่ 12 นะคะ จะเป็นแบบไม้แบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีไม้เลื้อย ชิ้นที่ 12 นะคะ ก็จะเป็นกระถางดอกไม้แบบนี้เลยนะ น่ารักมาก ชิ้นที่ 13 จะเป็นพวกต้นกระบองเพชรจิ๋ว ชิ้นที่ 14 นะคะ ก็คือมาในแบบถังน้ำแบบนี้เลย ชิ้นที่ 15 นะคะ ว้าว ชิ้นที่ 16 มาในกระถางเลมอน ชิ้นที่ 17 นะคะ ก็จะเป็นแจกันน้อยๆ อุ้ยทุกคน ชิ้นที่ 18 มาในแบบกระป๋องใส่ซอสมะเขือเทศ ชิ้นที่ 18 วู้ มาในกระป๋องโค้ก ว้าว ชิ้นที่ 19 ก็มาในกระป๋องเหมือนกัน คือเขาทำแบบ DIY น่ารักมาก ชิ้นที่ 20 นะคะ จะเป็นต้นไม้แบบเหี่ยวๆ ชิ้นที่ 21 แล้วก็ชิ้นที่ 22 โห เยอะมาก ต่อไปพี่ไม่แน่ใจว่าชิ้นที่เท่าไหร่แล้วนะทุกคน ก็คือไปนับกันเอาต่อนะ นี่ อู้ เหมือนดอกบัวเลยอันนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบว่าสามเหลี่ยม ว้าว อันนี้มาในแบบกระถางน้องหมา แล้วก็อันนี้นะคะทุกคน ต่อไปจะเป็นดอกไม้สีม่วง กระถางแบบนี้ แล้วก็กระถางเลมอน อันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าต้นอ่อนที่มาในดินแบบนี้เลย สำหรับเฟอร์นิเจอร์ในโหมดห้องนั่งเล่นนะคะ เขาก็จะมีประมาณนี้นะ จะบอกว่าเยอะมากๆ น้องๆชอบอันไหนนะคะ ก็คอมเมนต์บอกพี่ได้นะ ต่อไปมาดูกันต่อที่โหมดอิเล็กทรอนิกส์นะคะทุกคน เครื่องดนตรีที่เขาให้มานะ ก็จะเป็นเปียโนแบบนี้เลย คือแบบมีความคลาสสิกมากๆ วู้ ข้างในนะคะก็จะเป็นบ้านของน้องคัมเป็ด น่ารักมาก ข้างบน detail ของเขาก็จะตกแต่งด้วยต้นไม้เลื้อยๆ แล้วก็จะมีลำโพงอันเล็กแบบนี้นะคะ สีน้ำตาล สำหรับของออกกำลังกายของเขานะ เขาก็ให้มาชิ้นหนึ่งเป็นเสื่อโยคะนะคะ หนังสือก็ให้มา1อันด้วยกันนะ จะเป็นหนังสือสีน้ำตาลแบบนี้ detail ของเขาก็คือจะมีดอกไม้อยู่หน้าปกด้วย โอเคสำหรับโหมดนี้นะคะ ก็จะมีเท่านี้เลย มาดูกันต่อที่โซนหน้าบ้านกันนะคะ ว้าว คือให้เสามาเป็นต้นแบบนี้เลยนะเนี่ยทุกคน บนเสาของเขานะคะ ก็จะมีต้นไม้เลื้อยด้วยนะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำพุ แล้วก็อุปกรณ์ทำสวนของเขานะคะ มีฝักบัวรดน้ำ อันนี้คืออะไรทุกคน อ๋อ มันคือแบบเหมือนดิน นี่ ว้าว แล้วก็จะมีอุปกรณ์ทำสวนต่างๆนะ อันนี้เหมือนเมล็ดพันธุ์นะคะ แจกันดอกไม้ กรรไกร แล้วก็ฟอกกี้ฉีดน้ำนะ แล้วก็พวกพั่วต่างๆ มีไม้กวาดให้ด้วยนะคะ 1 อัน อันนี้ก็จะเป็นโหมดของ อันนี้ก็จะเป็นของใช้ต่างๆใน อันนี้ก็จะเป็นของใช้ต่างๆ โหมด outdoor นะคะทุกคน มาของชิ้นสุดท้ายของแพ็คนี้นะคะ ก็จะเป็น wallpaper แล้วก็สีพื้น สีแรกเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาล สีที่2นะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลอิฐแบบนี้ ส่วนสีที่3ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะเป็นลายหินนะคะ จะเป็นลายหินนะคะ อยู่บนพื้นหญ้าวอลเปเปอร์ชิ้นแรกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะเป็นเหมือนคลื่นน้ำ ชิ้นที่2จะเป็นลายอิฐสีน้ำตาล แล้วก็ชิ้นที่3นะคะ ลายอิฐเหมือนกัน ชิ้นที่4ก็จะเป็นลายดอกไม้แบบนี้ ชิ้นที่5นะคะโอเคค่ะทุกคน โดยรวมเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดของแพ็คนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการแต่งบ้านกันดีกว่านะ ว่าแต่งออกมาแล้วเนี่ย บ้านหลังนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันด้วยห้องแรกนะคะทุกคน ห้องนี้ก็จะเป็นห้องนอนของเรานั่นเอง ซึ่งสไตล์บ้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์โทนสีน้ำตาลสีเบจ แล้วก็จะเป็นแบบว่าต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ บ้านหลังนี้เราก็จะใส่เตียงนอนนะคะ ข้างๆเนี่ยก็จะมีราวแขวนเสื้อผ้าด้วย แล้วเสื้อผ้าที่พี่ไปออกแบบมาก็คือน่ารักมินิมอลมาก ส่วนตรงผนังเนี่ยเราก็จะติดเป็นกรอบรูปนะคะ แล้วก็จะมีพวกต้นไม้ห้อยๆ ไฟห้อยๆนะ ปลายเตียงของเราก็จะมีโต๊ะนั่งเล่นด้วยนะคะ ส่วนข้างๆเตียงเนี่ยก็จะเป็นโต๊ะทำงานนี่เลย ก็จะเป็นธีมสีน้ำเงิน เอ้ยไม่ใช่สีน้ำเงิน สีน้ำตาลเหมือนกันนะทุกคน โซนที่2นะคะ โซนข้างๆห้องนอนเนี่ย ห้องเล็กๆตรงนี้พี่ก็จะทำเป็นห้องน้ำนะ ซึ่งหน้าห้องน้ำของเราก็จะมีแบบว่าเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ ในห้องน้ำเราก็จะมีฝักบัวอาบน้ำนะ แล้วก็ของใช้ต่างๆ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่เราจำเป็นต้องใช้ในห้องน้ำ ส่วนข้างนอกเนี่ยเราก็จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ฝั่งขวาของเรานะคะ ก็จะเป็นโซนล้างหน้านะ จะมีอ่างล้างหน้าแล้วก็กระจกให้ด้วยนะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะสกินแคร์ต่างๆนะ ห้องต่อมาเนี่ยห้องที่3ก็จะเป็นห้องโถงใหญ่ที่สุดภายในบ้านเลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะทำเป็นโซนห้องครัวแล้วก็ห้องทานข้าวไปในตัวเลย จะบอกว่าเคาน์เตอร์ทำอาหารคือพี่ชอบมากๆเลยนะคะ มีความแบบชนบทชนใจแล้วก็แบบมัน feel อบอุ่นมากเลยนะบ้านหลังนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนโต๊ะกินข้าวนะคะ มีเก้าอี้น้อง baby ให้ด้วยนะ ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็นชั้นวางของต่างๆเอาไว้วางพวกจานชามหรือว่าพวกเครื่องปรุง แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโซน เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน โซนโต๊ะนั่งเล่น เก้าอี้นั่งเล่น แล้วก็จะมีเปียโนไว้ให้นั่งเล่นด้วยนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นตู้โชว์ของนะคะ เติมโคมไฟ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีโซฟานั่งเล่นตรงนี้นะ ก็ตรงนี้พี่ก็ตกแต่งด้วยต้นไม้ใบหญ้า ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยพี่ก็อยากให้ต้นไม้เยอะหน่อย ทุกคนจะบอกว่าบ้านหลังนี้คือแบบของตกแต่งมันเยอะมากใช่ไหม แบบของกระจุกกระจิกคือพี่แต่งเต็มบ้านเลยเว้ย แล้ว ระหว่างที่แต่งเนี่ยเกมก็เด้งออกหลายรอบมาก กว่าจะแต่งบ้านหลังนี้เสร็จก็คือนานมากๆเลยนะ แล้วอันนี้คือน่ารักมากทุกคนจะเป็นที่นอนของน้องสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วพี่ก็ตุ๊กตาแบบว่าพวกน้องแอปเปิลน้องผักมาใส่ด้วยนะ น่ารักสุดๆ ส่วนตรงเรือนกระจกนะคะ ก็จะทำเป็นแบบว่าโซนวาดรูป โซนปลูกต้นไม้ แล้วก็จะเป็นโซนนั่งเล่นไปในตัวเลย ห้องนี้ก็คือพี่ชอบมากๆเลยนะ แล้วก็จะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ทำสวนด้วยนะคะ ในห้องนี้ก็คือใส่ของเยอะมาก นี่ก็จะเป็นโซนวาดรูปของเรา โซนสุดท้ายของเรานะคะ ก็จะเป็นโซนหน้าบ้านเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงระเบียง ซึ่งตรงนี้พี่ก็จะทำเป็นโซนปิกนิกนะคะ แบบว่ามานั่งดูหนังยามเย็นคือแบบ feel good มาก แล้วก็จะมีที่ปิ้งบาร์บีคิวด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือ feel อบอุ่นมากเลยทุกคน โซนนี้ก็พี่ก็ชอบมากๆเลยนะ แต่ว่าระหว่างที่กินเนี่ยก็ระวังผึ้งต่อยด้วยนะคะ เพราะมีรังผึ้งตรงนี้ โอเคค่ะทุกคนโดยรวมบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลยนะ น้องๆชอบห้องไหนมากที่สุดนะคะ ก็คอมเมนต์บอกพี่ใต้ล่างได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้พี่เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูฟีนิกซ์ทุกห้องกันดีกว่านะคะ ว่าแต่งออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย